เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
อืมๆ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วปกติพี่แบร์เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้เขาเก็บได้ดีมาก
อืม
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะว่า
เออ
เขาขึ้นบิลบอร์ด
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะพี่
ค่ะ ก็ก็ก็แบบ
ตื่นเต้นเพราะ
ตกใจเลยไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกอะค่ะหนูถ่ายละครอยู่ แล้วทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดบิลบอร์ดหนูก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอะค่ะ
เออ
แล้วก็ตอนที่เขาเปิดรูปให้ดูคือหนูนึกว่าล้อเล่น
ๆอา
เออ
แต่ว่าก็ก็เรื่องจริงค่ะ
พอ เออพอพอไปเห็นด้วยตัวเองมันยังไงคะ
เออ
ได้เห็นเออได้ไปตระเวนดูไหม
ไม่ วันนั้นเลิกกองดึก
ได้ได้ไปดูด้วยไหม
อา
ค่ะ แล้วก็เหมือนว่ามันมันเริ่มหายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าให้คนถ่ายรูปให้ทุกอันมาเก็บ
อืมๆๆ
เออ
ไว้
อืมๆ
ได้ถามเขาไหมเขาแอบทำยังไง
ก็ก็ก็ถามเขาว่าทำไมถึงบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขาอยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออหลายคนแซวว่าพี่แบร์เขาคลั่งรักเรามาก
เออ
ที่สุด
ยกตำแหน่งเป็นคนคลั่งรัก
ปกติ Valentine's Day หนูจะเป็นคนทำเซอร์ไพรส์นู่นนี่
อืม
เออ
นั่นนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่ให้พี่ณเดชน์จัดการเลยเพราะว่าถ่ายละครค่ะไม่หนูไม่ได้ลืมแล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
เขาก็เลยแบบว่ารวบยอดที่ไม่ไม่ได้
เออ
plan อะไรมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
บิ๊กบึ้มแบบว่าขึ้นบิลบอร์ดเลย
เราได้ลุ้นไว้ไหมว่าปีนี้เขาจะทำอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีสะกิดหรือมีสะกิดใจสักนิดไหมว่าเขาจะทำอะไรให้เราไหม
อะไรนะ ไม่ไม่คิดเลยค่ะ unexpected สุดๆเลยว่า
อืมอืม
จะจะอลังการขนาดนั้น
เออพอพอคนเขาอืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เรามีวางแผนไหมว่าจะไปวาเลนไทน์ที่ไหนกันทั้งคู่
จริงๆจริง ๆ แล้วอะค่ะ เราแบบก็ไปแบบไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วหนูก็นึกว่าจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
เออพอพอคนเห็นว่าวาเลนไทน์คือบิลบอร์ดไปแล้วเขาวางคิดแล้วว่าถ้า
จะต้อง
อีเวนต์ใหญ่กว่านี้มันจะต้อ้งเวอร์กว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ ย ไม่รู้ แต่ว่าแต่ว่าก็ หนูว่าปกติพี่ณเดชน์ไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำอะไรใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
เออ เออ
มันก็มันก็ like unexpected สุด ๆ เลยค่ะ
เออ
อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้มั้งคะ
เหมือนเหมือนคนก็บอกว่าณเดชน์ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศอยู่ยากเพราะว่าเล่นใหญ่มาก
แล้วพอเรา
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าในวันนั้นเพื่อนทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย you เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว แล้วเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอไปเจอพี่ณเดชน์หลังจากที่เห็นบิลบอร์ดอะไรทั้งหมดพูดกับเขาว่ายังไงบ้างขอบคุณ
ก็ขอบคุณค่ะ
ไม่สวย
วันวันวาเลนไทน์วันนั้นเรามี moment อื่นกันอีกไหมยาย่านอกจากเรื่องมีบอร์ดอันนั้นแล้ว
จริงๆไม่ไม่ได้เจอกันค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่าบิลบอร์ดเป็นตัวแทนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ่ายละครกันทั้งคู่
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นไปเขามีเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเตรียมการยังไงบ้างต้องไปเช่าอะไรยังไงไหม
เนี่ย
ค่ะ ก็เหมือนแม่เล่าให้ฟังค่ะ เหมือนพี่ณเดชน์คุยกับแม่ไว้ก่อน
ว่า
ตอนแรกเขาจะแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าก็โดนเบรก
อืม
อ่า
แม่แม่เล่าว่ายังไงบ้าง
<laughs> ก็เหมือนน่าจะน่าจะบิลบอร์ดเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าแม่บอกว่าแค่ไม่ต้องเยอะหรอกเสียดายตังค์อะไร
แต่แม่แต่แม่ก็เก็บความลับเก่ง
ทุกคนเก็บความลับเก่งมากค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทุกคนเก็บความลับได้ขนาด
เออ
เออ
อย่างรูปถูกใจไหมคะที่เขาเลือกมา แบบว่ารูปห้าปีที่แล้ว
นี่ค่ะเป็นเป็นรูปที่เราถ่ายแบบประมาณสี่ห้าปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืมอืม
อันนั้นเป็นรูปที่ใครถ่ายพี่ณเดชน์ถ่ายหรือใครเป็นคนถ่าย
ถ่ายสตูค่ะถ่าย
อ่า
จำจำนานนานแล้วค่ะรูปนานแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าเป็นชุด
อืมอืม
แต่
ที่เราทั้งคู่ชอบด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เป็นรูปที่ถ่ายเล่นนะคะ
อ๋อ
อันนั้นคือถ่ายเล่นเหรอยาย่า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนั้นคือ
มันดู ทำไมมันจึ้งขนาดนั้น
ใช่
อันนั้นถ่ายเล่น
แล้วยาย่าอย่างที่เขาบอกว่าณเดชน์เป็นคนข้างรักแล้วเขาเป็นคนข้างรักอย่างนั้นจริงไหม
เออ
จริงกะ
ค่ะ
เออ
หมายถึงการ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
การ การปฏิบัติตัวของเขาปฏิบัติตัวของเขากับเราอะหมายความว่าเออเขาจะแบบค่อนข้างจะอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูว่าหนูว่าเมื่อเมื่อเหมือนแบบหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ได้ได้มีเวลาแบบแบบให้ทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
like lovely มากๆ
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
อือหือ
แสดงว่าหวานขึ้นเรื่อยๆหวานขึ้นทุกวัน
หวานขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ่า
เออ
แต่ว่าก็ก็ก็สม่ำเสมอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะค่ะแค่
อย่าง
อ่า
เขาแบบ ออกข้างนอกมากขึ้นแค่นั้น
เออ เออ
อ่ะอย่างอย่าง
เองค่ะ
หมายถึงว่า
พรุ่งนี้วันเกิดเราจะลุ้นเซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้กบึ้มอีกไหม
เออ
อืม
ไม่หรอกค่ะหนูหนูว่าหนูว่าปีละครั้งก็พอแล้วค่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพี่เนี่ยทำงานค่ะพรุ่งนี้
อืมอืม
อ่าไม่แน่นะ
เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
เออเขาตอนวาเลนไทน์เขาก็ทำงาน
ไม่น่านะ
เออ
อ่ะไม่หนูไม่รู้ค่ะก็
อย่างนี้เป็นงี้เป็นโจทย์ยากสำหรับย่าไหมคะถ้าโอกาสพิเศษต่อๆไปเรา
เออ
สำหรับ
ถ้า
จะต้อง
เขา
เราทำต้องต้องทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูคงไม่ไม่ขึ้นบิลบอร์ด แต่ว่าก็คงต้องคิดอะไร
เออ
ที่ที่แบบว่าใหญ่พออะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงนะ เอ
เออเออ
ค่ะ
อ
เอออะอย่างเมื่อวานก็ไปมีปาตรงปาร์ตี้กันวัน
อืม
ใช่
ปี
เกิด
ค่ะ
วันเกิดใช่ไหม
เล็กๆอืม
ก็ ย่าเกิดสิบแปดพี่หมากเกิดสิบเก้าค่ะก็
หา
อืม
เอ่อทุกๆปีเราก็จะรวมยอดทีเดียวค่ะ
จ้ะ
เออ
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 มีให้ของขวัญเขาไปด้วยความที่หมาก
ใช่ค่ะ
เลือกให้เป็นอะไรกันคะ
อืม
เอ่อจริงๆเอ่อเป็นเอ่อ music box ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
เครื่องเล่นดนตรีแบบว่าของเก่าอะไร
อืมอืมแล้วของเราเองได้รับอะไรบ้างไหมฮะวันเกิด
ยังไม่ถึงวันเกิดหนูค่ะ
เออ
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 ยังไม่รู้
แต่ว่า
อยากได้อะไรไหมคะปีนี้
เออ
อุ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
พูดพูดลอยๆเลยค่ะพูดลอย
เออลองลองพูดลอยๆพรุ่งนี้อาจจะมาเออ
พรุ่งนี้อาจจะมีอีกสักบิลบอร์ด
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำจริง
เพราะอย่างตอนนี้คนก็เลยคาดหวังว่าถ้าจะคุกเข่าขอแต่งงานมันต้องใหญ่กว่านี้
เออมันใหญ่กว่านี้ไง
เออ
หนูเชื่อว่าอาจจะ like ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อื มอืม
แต่ดูเหมือนจะย่าหวั่นใจแล้วนะ มีความหวั่นใจว่ามันจะต้อง
โอ้ย ไม่ไม่รู้ค่ะ
เออเออ
แล้ววันวันว่าจะมา
ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยค่ะก็เลยแบบ
อ่า
แล้ววันวันพระเจ้าเซอร์ไพรส์มาเร็วๆนี้ไหมย่า
ไม่รู้ หนูว่าไม่ค่ะ
เพราะว่า
อืม
อืม
พี่ณเดชน์เขารักจูบอกแล้วนะ
อืม
ๆเข้าใจไหมเนี่ย
มันสุดๆแล้วนะ
โอ้ย
รอแล้ว
เออ
ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ <laughs>
ยาย่ารู้ไหมว่าตอนนี้ยาย่าเขินมากอ่ะ
ค่ะหนูก็หนูจักรแลเปียกแล้ว
หนูใส่ทอง
เออ
ทั้งๆที่ในนี้หนาวมากเออ
เออ เอออะอย่างอย่างอย่างเมื่อวานพอมีภาพออกมาหลายๆคนก็แซวว่าคางไหล่เราเป็นของพี่ณเดชน์ไป
เออ
อื
แล้วเขามักจะเอาคางมาวาง
ม
เกยเกย
ค่ะ จริงๆเขาดูแมนๆขนาดนั้นแต่จริงๆเขาแบบ
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งใช่ใช่
เออ
พี่อ้อนไหมย่า
ค่ะ ค่ะขี้อ้อนค่ะ
อ้อนเก่งมาก
เออ แล้วแล้วเวลาถ่ายรูปเขาจะปีท่านี้ตลอดเลยเหรอฮะ
อิ่มมั้งคะ
อิ่ม
กินข้าวเยอะเลยต้องพิงนิดนึง
อ๋อ เหรอ
<laughs>
เออเป็นท่าประจำไปเนาะของเราเออ
เออ
โอเคนะโอเคนะ
อ่ะโอเค
อีกเรื่อง
ย่า
หนังที่ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นนิดนึงเหมือน
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนจะฉายเขาก็มีดราม่า
แบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนก่อนก่อนจะฉายเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ดูมา
ค่ะก็ก็เข้าใจทุกฝ่ายค่ะ แต่ว่าก็ สำหรับหนูอะหนูแบบดีใจมากที่ได้พากย์เรื่องนี้ค่ะ
อ่าอะไร
ก็ สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาได้ด้วยดี
แต่เหมือนพอหนังฉายทุกคนก็กลับมาชมว่าแบบเหมาะแล้วหรืออะไรจริงๆอยากให้เขาได้ลองเปิดใจอะไรยังไง
อืม
ค่ะก็ก็เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าแบบเรื่องเสียงหนูก็มันก็เป็นอะไรที่แบบคนก็ติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ แต่ว่าการพากย์ครั้งนี้แบบแบบทุ่มเทมากๆแบบหลายวันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีใจที่คนดูแล้วชอบ
รู้สึก
อยากให้ไปดูกันเยอะ
เออรู้สึกไงพอมันเปิดตัวแล้วรายได้มันสวนทางกับคำวิจารณ์รายได้มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
ๆ ดีใจสิคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็คือเขาคือแบบ
อืม
เจ้าหญิงดิสนีย์ที่เป็น Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอเชียใช่
อืม
แล้วใครที่ดูก็จะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ เพราะว่าวัฒนธรรมมันมันใกล้เคียงกับกับบ้านเรามากๆ
ตอนตอนรับงานเรายากคิดก่อนว่าจะมีดราม่าเพราะมันมีประเด็นดราม่ากว่านี้มาแล้ว
อุ๊ยหนูคิดเยอะมากเลยค่ะก่อนก่อนรับอะไรที่เป็นการพากย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คิดเยอะ เพราะว่าแค่การอ่านภาษาไทยเร็วๆหนูยังแบบแทบจะสะดุดอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็
อืม
อยากเพราะว่าเขาคือเจ้าหญิงแบบแบบ Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแอบน้อยใจไหมคะแบบมันยังไม่ได้ฉายเลยก็มา
แต่แบบ
อุ๊ยไม่ไม่น้อยใจเลยค่ะ
ว่ากันก่อน
หนูก็ตื่นเต้นหนูก็แบบเครียดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะออกจะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม อืม
โอเคนะ
โอเคไหมขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
นะ
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ